นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรม เด็กดีศรีสวรรค์ มารยาทงามตามอัตลักษณ์ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้มีความสำเร็จนั้น โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์จึงพัฒนาคิดค้นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม เด็กดีศรีสวรรค์ มารยาทงามตามอัตลักษณ์ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในการบริหารจัดการ ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน เพื่อดำเนินการและสนับสนุนส่งเสริมกระบวนการดำเนินงานให้เข้มแข็ง ต่อเนื่อง และยั่งยืน ตามวงจร PDCA ดังนี้ P Plan วางแผน มีการประชุมวางแผนโดยศึกษาวิเคราะห์นโยบาย แผนพัฒนาการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานวิชาชีพครู มีการออกแบบผลงานนวัตกรรมเพื่อพัฒนา ในครั้งนี้ได้ดำเนินการส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม สวรรค์โมเดล คือเทคนิคหรือวิธีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ที่นำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาความเป็นวิถีคนดี เสริมสร้างพฤติกรรมอันพึงประสงค์ที่ดีของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ มีดังนี้ S Self Discipline วินัยในตนเอง A Altruism การมีน้ำใจ W Wisdom ภูมิปัญญาความรู้และความคิดสร้างสรรค์ A Accountability ความรับผิดชอบ N Nurture การเอาใจใส่ดูแล D Do ลงมือปฏิบัติตามแผน เด็กดีศรีสวรรค์มารยาทงามตามอัตลักษณ์ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ จึงได้นำกรอบในแต่ละกิจกรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ฝึกมารยาท เช่น ค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวิทิสาสมาธิ กิจกรรมนอนสมาธิ กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ กิจกรรมเรียนรู้มารยาทงามตามวิถีคนดีในสังคม กิจกรรมน้องไหว้พี่ วันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกในความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา การลงนามถวายพระพร วันสำคัญทางศาสนา โดยนักเรียนเข้าร่วมประเพณีท้องถิ่น เพื่อให้นักเรียนตระหนักในความเป็นไทย และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เช่น กิจกรรมแห่เทียนวันเข้าพรรษา กิจกรรมถวายสังฆทาน วัดในสังกัดโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ กิจกรรมการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการโดยใช้โครงงานเป็นฐานที่ครอบคลุม 4H โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาขับเคลื่อน เช่น เล่านิทานคุณธรรม C Check ประเมินตรวจสอบ โดยจัดให้มีการประเมินตามสภาพจริง วิเคราะห์ปัญหาสาเหตุจากการเปรียบเทียบเป้าหมายกับการดำเนินงานตามแผน เพื่อให้ทราบว่าต้องปรับปรุงแก้ไขการดำเนินการตามกิจกรรม จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกับผู้บริหาร คณะครูในโรงเรียน ในวันอังคาร A Act ปรับปรุงการดำเนินงาน โดยวิเคราะห์ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การนำผลการวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เกิดการพัฒนาไปเรื่อยๆ ตามวงจรคุณภาพ PDCA ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่เพื่อนร่วมงาน โดยโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เป็นโรงเรียน SLC School as Learning Community หรือโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ ต้องเป็นสิ่งที่ตกผลึกจากความร่วมมือ ทั้งจากบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง และรวมถึงชุมชน จากการดำเนินงานทำให้โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์มีผลงานได้รับการยกย่อง เป็นองค์กรที่ดำเนินงานที่ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินงาน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินงานอย่างเป็นกัลยาณมิตร พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไป